โปร100 บาทนะครับความเร็ว2เมกะบิตเนี่ยมันจะมีค่าโทร ในเครือข่ายมาให้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกเครือข่ายฉะนั้นบางคนเนี่ยก็เลยแบบว่าเอ้ยอยากจะสมัครแพ็กเกจค่าโทรทุกเครือข่ายเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยแบบ30วันเนี่ยมันจะสมัครได้ไหมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสมัครให้ทุกๆคนได้เห็นกันเลยนะครับว่าสมัครได้หรือไม่นะไปกันเลย ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าความเร็ว2เมกะบิตราคา100 บาทเนี่ยมันจะแถมค่าโทร ในเครือข่าย True มา ให้นะครับแบบไม่อั้นเลยแต่ว่าบางคนเนี่ยแหม ค่าโทรในเครือข่ายมันไม่พออยากจะได้แบบทุกเครือข่ายเนี่ยอยากจะสมัครเพิ่มเนี่ยทำได้ไหมนะทำได้นะครับแล้วก็สมัครได้ด้วยนะราคาไม่แพงอีกต่างหากนะครับ59 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสมัครให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อใครได้หลายคนเนี่ยเพิ่งจะมารับชมใหม่ๆแล้วก็ยังไม่เก็ตนั่นเองนะครับโปร2เมกะบิตนะครับมันจะมีอยู่2แบบนั่นก็คือแบบ30กิกนะครับแล้วก็แบบ20กิกนะครับแบบ30กิกเนี่ยมันก็จะเป็นรหัสนี้ครับดอกจัน900ดอกจัน1104ครับหรือว่า1105ก็ได้นะ มันจะเป็นแพ็กเกจเดียวกันครับก็จะได้เน็ตเนี่ย30กิกนะครับแล้วก็จะฟับ 384K มี Wi-Fi ไม่อั้นนะครับแล้วก็มีค่าโทรในเครือข่ายไม่อั้นครับราคาแค่100เดียวเท่านั้นรวมภาษีแล้วด้วย โคตรประหยัดเลยนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับก็คือดอกจัน900ดอกจัน1107นะครับได้เน็ตเนี่ย20กิกครับตัวนี้จะได้น้อยกว่า10กิกนะครับอ้าวแล้วตัวไหนมันดีกว่ากันล่ะ2แบบเนี้ย30กิกกับ20กิกเนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากันถ้าใครเคยติดตามกันเนี่ยผมจะแนะนำตัว20กิกครับปริมาณน้อยกว่าแต่มันดีกว่ามันดีกว่ายังไงมันดีกว่าตรงที่ว่าถ้าคุณผู้ชมใช้เน็ตหมดแล้ว20กิกนะครับมันไม่ได้ติด 384K แต่ความเร็วมันยังวิ่ง2เมกอยู่ นึกภาพออกใช่ไหมครับมันจะไม่ติด 384K แต่ว่ามันยังวิ่งความเร็ว2เมกอยู่นะครับและก็สามารถที่จะเพิ่ม booster ได้ทันทีอีกด้วยนะครับ2เลขรหัสนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน8542ครับแล้วก็ดอกจัน900ดอกจัน8543 8542เนี่ยราคา20 บาทนะครับ ได้เน็ตมา10กิกด้วยความเร็ว15ครับ8543เนี่ยจะเป็นความเร็วแบบเต็ม speed เลยนะครับใช้ได้10กิกนั่นเองชอบแบบไหนก็เลือกเอาสามารถที่จะ boost ได้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องรออินเทอร์เน็ตหมดนะส่วนไอ้1104กับ1105ที่เป็นความที่เป็นปริมาณ30กิกเนี่ยบางครั้งบางคราวนะครับบางเบอร์บางซิมถ้าสมัคร booster ไปแล้ว2เลขรหัสนี้นะครับ speed มันจะไม่มาครับเฉพาะบางเบอร์บางซิมนะอาจจะไม่มานั่นหมายความว่าคุณผู้ชมก็ต้องทนใช้2เมกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหมดเกลี้ยงเลยหมดเกลี้ยงจริงๆนะครับมันถึงจะเป็นความเร็วที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ฉะนั้นผมจึงแนะนำ1107 มันดีที่สุดนั่นเองนะครับ1107เนี่ยมันดีที่สุดแล้วเราไม่จำเป็นต้องรอให้เน็ตหมดเราสามารถ boost ได้ทันทีนี่คือข้อแตกต่างนะแต่ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมนะอันนี้มาบอกกันนะครับเดี๋ยวผมจะสมัครให้ดูเลยนะครับโทรไม่อั้นทุกเครือข่าย59 บาทครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้ทุกคนได้เห็นกันก่อนนะครับดอกจัน900สี่เหลี่ยมนะครับว่าผมมีแพ็กเกจ2เมกะบิตราคา100 บาทอยู่นะครับทุกคน นี่ มาแล้วนะครับมาดูกันหน่อยนะจากเน็ตเร็ว2เมกะบิตนะครับจำนวน20 กิกนะหลังจากนั้นก็จะฟับ speed อยู่ที่ 384K นะครับ Wi-Fi ไม่อั้นโทรไม่อั้นในเครือข่าย30 วันนะครับแพ็กเกจต่ออายุอัตโนมัติอันนี้คือ100 บาทนะครับ1107นั่นเองนะครับให้กดตามนี้กันเลยนะครับดอกจัน900ดอกจัน1883สี่เหลี่ยมนะครับ1883อันนี้ก็คือรหัสค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับครั้งละ15 นาทีแต่ว่าต้องมีโปร100 บาทขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าเงื่อนไขนะแล้วก็จะสามารถสมัครแพ็กเกจได้ครับ1107 1104 1105เนี่ยก็สามารถสมัครได้เช่นกันนะครับ และตอนนี้ผมก็เติมเงินไป60 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แพ็กเกจตัวนี้ก็จะราคา59 บาทนะครับมากดกันเลยดีกว่านะครับดอกจัน900ดอกจัน1883นะครับโทรออกปั๊บ นี่ครับโทรออกแล้ว รอรับ SMS นะครับผมก็รอรับ SMS ครับ มาแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับจึบ มาแล้วครับฟึบ นี่มาดู SMS กันใกล้ๆเลยนะครับ ชัดๆกันไปเลยนะ คุณได้รับสิทธิ์โทรไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ30 วันต่ออายุอัตโนมัติโทรต่อเนื่องได้15 นาทีต่อครั้งนะครับจากนั้นคิดค่าบริการ99ต่อนาทีนะครับไม่รวมแวตเขาหมายถึงว่าถ้าเราโทรเกินนะนาทีที่16เป็นต้นไปเนี่ยก็จะ คิดนาทีละ99 สตางค์นะครับฉะนั้นถ้าใครจะโทรแบบมาราธอนก็นาทีที่13 14ก็วางสายก่อนแล้วค่อยโทรใหม่นะครับมันจะได้ไม่อั้นนั่นเองนะ ก็ กดตรวจสอบระยะเวลาใช้สิทธิ์นะครับดอกจัน510ดอกจัน60สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่ โปรตัวนี้ราคา59 บาทรวมภาษีแล้วนะครับส่วนตัวดอกจัน900ดอกจัน9838นะครับ9838เนี่ยจะเป็นความเร็ว4เมก30กิกครับราคา100 บาทเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ไม่สามารถเพิ่ม booster ได้นะครับหมดแล้วก็คือหมดเลยนะก็จะติดฟับ128นะครับไม่สามารถเพิ่ม booster ได้ครับแล้วก็ซิมใหม่ก็สมัครไม่ได้นะครับต้องเป็นซิมเก่าๆยิ่งเก่ายิ่งสมัครได้นะครับ1ปีขึ้นไปนะ1ปี2ปี3ปี5ปี10ปีสมัครได้หมดเลยนะครับก็ต้องเป็นซิมเก่าๆนะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเพิ่ม booster ได้นะครับแต่สามารถที่จะสมัครค่าโทรได้เช่นกันนะครับ9838ก็สมัครค่าโทรได้นะก็บอกเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เผื่อ ไม่ค่อยได้ติดตามกันหรือว่าไม่เคยติดตามกันเลยแวะมาดูนะครับ จะได้เข้าใจนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับ สมัครได้นะ ขอให้เป็นแพ็กเกจราคา 100 บาทขึ้นไปนะครับ 100 บาท 200 บาท 300 บาท อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถสมัครได้นั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้โอ้ยค่าโทรมันก็จะมาพร้อมกับแพ็กเกจราคา 200 บาทขึ้นไปครับ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบอย่างนั้นครับ ก็คือแพ็กเกจราคา 200 บาทขึ้นไปเนี่ย อาจจะแถมค่าโทรทุกเครือข่ายมาครับ แต่ว่าบางแพ็กเกจมันก็จะไม่แถมนะ ถ้าไม่แถมก็มาจัดแบบนี้แหละครับ 59 บาทนะครับ
หากวันหนึ่งนะครับเราไม่ต้องการค่าโทรและไม่อยากให้มันต่ออัตโนมัติแล้วนะครับ ก็กดตามนี้เลยนะ กดดอกจัน 901 ดอกจัน 1883 สี่เหลี่ยมครับ แต่ว่าระบบเนี่ยจะไม่ได้ยกเลิกทันทีนะครับ ก็ต้องรอในเดือนถัดไปนั่นเองนะครับ ระบบก็จะไม่ต่อให้นะ และก็จะยกเลิกไปเองนั่นเองนะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว